ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตและก็เกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันประจำวันที่ สิบสาม ธันวาคมครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าตีแตกเนินห้าร้อยช่องอัดมาเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับกองทัพเรือนั้นครับเปิดสองแนวรบทางทะเลเรียกว่ารุกเต็มขั้นยิงฐานเกาะกงแตกส่วนในพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งเองครับก็โหดไม่แพ้กันเนื่องจากถล่มคลังอาวุธของเขมรเละเป็นจุนสองครั้งสองคราสองวันติดต่อกันที่คลังปืนคลังอาวุธเขมรนั้นไม่เหลือซากวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันครับที่ดูเหมือนจะเป็นงานยากของกองทัพไทยเรามากๆแต่สุดท้ายก็สำเร็จจนได้ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอพูดถึงการรายงานแบบเรียลไทม์ที่ฝั่งไทยเราครับสามารถยึดปราสาทคณาได้เบ็ดเสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วหลังจากก่อนหน้านี้ก็มีการบอกว่าเฮ้ยจังหวะแรกช่วงแรกเนี่ยเรายึดได้นะแต่เขมรก็มีการระดมยิงจรวดหลายลำกล้องมาอย่างต่อเนื่องจนไทยเราก็ถอยร่นกลับมาเหมือนกันครับแล้วหลังจากนั้นเราก็เข้าตีใหม่สุดท้ายแล้วในวันนี้ครับทางรองโฆษกกองทัพบกเองก็ได้ออกมาแถลงการว่ายึดปราสาทคณาเบ็ดเสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาครับแล้วเราก็ทำลายสะพานครับตัดเส้นทางลำเลียงกำลังพลซึ่งต้องบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแต่ว่าทุกเหล่าทัพเนี่ยก็บูรณาการร่วมกันไม่ว่าจะเป็นทัพบกทัพอากาศนี่เป็นรายงานแบบเรียลไทม์เอาละเรามาพูดถึงอีกหนึ่งจุดอีกหนึ่งยุทธศาสตร์ที่หนักหน่วงไม่แพ้กันครับแล้วดูเหมือนเขมรจะกล้ามาแหยมกับกองทัพเรือไทยเราจริงๆโดยเฉพาะรายงานล่าสุดออกมาครับมีการเปิดปฏิบัติการประจวบคีรีขันธ์พบกับประจันคีรีเขตซึ่งสาเหตุก็เพราะว่าเขมรครับตั้งปืนใหญ่สี่กระบอกหันใส่ชุมชนฝั่งไทยเราซึ่งเรื่องนี้โฆษกกองทัพเรือเองครับได้ออกมาชี้แจงปฏิบัติการล่าสุดว่าเราเองครับได้ดำเนินการยิงถล่มฐานเขมรในจังหวัดเกาะกงซึ่งก็เป็นพื้นที่เกาะยอครับเป็นฐานที่ตั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบมิลลิเมตรสองฐานยิงซึ่งฐานดังกล่าวนี้จะเป็นภัยคุกคามต่อกำลังทางเรือไทยเราเป็นที่สุดก็เลยปฏิบัติการทำลายโจมตีฐานที่มั่นสั้นเลยนะครับเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้ววันนี้จะมีการขึ้นสำรวจความเสียหายต่อไปโดยพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นปั๊บเราก็เปิดยุทธการใหม่ทันทีครับเพื่อรักษาความมั่นคงทางทะเลและมีวัตถุประสงค์เพื่อลดทอนขีดความสามารถของฝ่ายกัมพูชาอย่างชัดเจนในพื้นที่จังหวัดเกาะกงโดยเฉพาะฐานทหารบนเกาะยอครับซึ่งตรวจพบว่าเป็นที่ตั้งปืนใหญ่ที่มีระยะยิงครอบคลุมถึงพื้นที่ชุมชนบ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดแล้วจากข่าวกรองของกองทัพเรือเองนะครับก็มีการตรวจการและพิสูจน์ทราบออกมาแล้วว่าบนเกาะยอดังกล่าวนั้นมีการจัดวางปืนใหญ่จำนวนสี่กระบอกครับเตรียมที่จะใช้โจมตีฝ่ายไทยเราก็เลยเป็นเหตุผลครับที่เราเปิดยุทธการประจวบคีรีขันธ์กับประจันคีรีเขตก็โจมตีเขมรทันทีนะครับพร้อมกับเขมรเองก็มีการตอบโต้กลับมาเหมือนกันโดยเราโจมตีในช่วงมืดของเมื่อคืนนี้ครับเวลาตีสองสามสิบนาทีนะซึ่งกำลังทางเรือของเราเนี่ยก็ได้ยุติการโจมตีลงและก็ถอนกำลังออกจากพื้นที่และกองทัพเรือก็ยืนยันนะครับว่าการปฏิบัติการครั้งนี้เป็นไปเพื่อป้องกันตัวเองตามหลักกฎหมายและก็แนวปฏิบัติสากลนะต้องผดุงความปลอดภัยประชาชนชาวไทยของเราเอาไว้ก่อนนี่เป็นปฏิบัติการทางทะเลครับที่ไม่มีข่าวออกมาเลยข่าวเพิ่งมาในช่วงเย็นของวันนี้นะครับทั้งที่เราปฏิบัติการตั้งแต่ ช่วงดึกของเมื่อคืนนี้ในเวลาตีสองสามสิบนาทีก็ทำลายฐานเกาะกงเขมรเป็นที่เรียบร้อยแต่ก็ยังไม่มีรายงานออกมาครับว่าเป็นทั้งหมดสี่จุดหรือเปล่าก็เดี๋ยวต้องรอติดตามอัปเดตกันเกี่ยวกับกองทัพเรือส่วนอีกพื้นที่หนึ่งครับเรามาพูดถึงกองทัพภาคที่หนึ่งกันหน่อยล่าสุดครับกองกำลังบูรพาเองก็ได้ร่วมกับกองทัพอากาศปฏิบัติการจำนวนสองที่หมายครับโดยสามารถทำลายคลังอาวุธและก็กระสุนของเขมรและระบบการสื่อสารป้องกันภัยทางอากาศของฝั่งกัมพูชาในพื้นที่ตรงข้ามบ้านหนองยาแก้วและก็บ้านหนองจานซึ่งก็เป็นเครื่องบินรบขับไล่กริปเพนจัดหนักจัดเต็มครับทิ้งระเบิดต่อตำแหน่งคลังเก็บกระสุนชื่อฐานเขมรก็เป็นพันปชดห้าศูนย์สามเป็นกองร้อยลาดตระเวนบกลวที่สองของฝั่งกัมพูชาในพื้นที่บ้านหนองยาแก้วนะครับเละเป็นจุนนะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นฐานกองร้อยด่านเขมรถือว่าฐานใหญ่มากนะครับแต่หายหมดไปในพริบตาเรียกว่าอาจจะไม่เหลือสักคนในฐานเลยก็ได้หลังจากเราเนี่ยยิงถล่มแบบไม่บอกไม่กล่าวคือกองกำลังบูรพาเนี่ยก็จัดการอย่างหนักนะครับสองวันที่ผ่านมาสามารถทำลายคลังแสงของเขมรได้ถึงสองจุดทั้งบ้านหนองจานเอ่ยแล้วก็บ้านหนองยาแก้วยิงระดมใส่เรานักใช่ไหมครับเขมรระดมมาหนักมากนะซึ่งเราก็ไม่ได้ไปง่ายๆนะครับคือเราไปทั้งหมดหกฝูงกับเครื่องบินรบนะเตรียมเปิดปฏิบัติการแบบทันท่วงทีกับฝั่งของเขมรเลยในพื้นที่ของกองกำลังบูรพาปฏิบัติการตอนนี้เนี่ยยังไม่เปิดเผยออกมามากเท่าไหร่นะครับแต่ที่แน่ๆเราถล่มคลังแสงเขมรได้หลายต่อหลายฐานตอนนี้อาจจะหมดมุกแล้วก็ได้ตามติดตามต่อครับกับอีกหนึ่งพื้นที่ที่ต้องบอกเลยว่าดุเดือดไม่แพ้กันและก็ดุเดือดมาตั้งแต่วันแรกก็คือโซนของกองทัพภาคที่สองรายงานล่าสุดออกมาครับเราสามารถยึดเนินห้าร้อยฐานหนองบอนช่องอันม้าได้แบบเบ็ดเสร็จและในบริเวณเนินหกเจ็ดเจ็ดครับตอนนี้ก็สามารถควบคุมได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงแค่ปากทางช่องอันม้าเท่านั้นโอ้โหจุดนี้ต้องบอกเลยว่าบริเวณช่องอันม้าครับในขณะที่เราเข้าเคลียร์พื้นที่ในวันนี้และก็คลีนนิ่งพื้นที่นะเขมรก็มีการระดมยิงเบียมมาอย่างหนักหน่วงหนักหน่วงจริงๆครับจนทำให้เราก็สละชีพไปทั้งหมดสี่นายและบาดเจ็บอีกสามนายขอสดุดีณตรงนี้เอาไว้ด้วยซึ่งก็เป็นกำลังพลของหน่วยรบพิเศษที่สูญเสียกำลังพลไปเนื่องจากเขมรคือระดมยิงหนักมากๆแล้วหลังจากนั้นครับฝ่ายเราก็เร่งทำลายฐานยิงบีมของเขมรและก็คลังเก็บอาวุธของเขมรอย่างหนักหน่วงเช่นเดียวกันส่วนใหญ่ฐานปฏิบัติการเนี่ยก็จะอยู่บริเวณเนินห้าร้อยกับพื้นที่ปากทางออกช่องอันมาแต่ตอนนี้เราสามารถยึดเนินห้าร้อยได้แบบเสร็จสับเท่ากับว่าตอนนี้ครับเราควบคุมช่องอันมาได้เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ก่อนก็เป็นเขมรที่มายึดเนินนี้เอาไว้ได้ก็ต้องปรบมือเลยนะครับการทำของเราเนี่ยมันสุดยอดมากๆส่วนอีกหนึ่งพื้นที่ก็เป็นปราสาทคณาครับตอนนี้ยึดครบทั้งหมดสี่ที่หมายซึ่งทำลายบันไดส่วนบนของกัมพูชาเนี่ยได้แบบหมดจดไม่สามารถขึ้นมาโจมตีไทยเราได้ก็เพียงแค่มีการรบและก็ถอยยิงปืนใหญ่เข้ามาประมาณนี้กับเขมรนะครับเราก็ต้องรักษาพื้นที่ต้องตึงกำลังแล้วก็เหมือนจะต้องมีการสร้างฐานกำบังด้วยซึ่งยุทธวิธีของเขมรในตอนนี้ครับมีการใช้โดรน เอฟ พี วี เนี่ยพุ่งชนทั้งฝ่ายตึงกำลังของเราที่ อยู่บริเวณทางบันไดแล้วในพื้นที่กองทัพภาคที่สองครับเรารบหนักถึงขนาดที่สูญเสียรถถังไปหนึ่งคันนะครับเพราะว่ายิงใส่ฐานเขมรนะเปิดแบบ auto non-stop สองร้อยนัดจนปากกระบอกปืนรถถังแตกตอนนี้เขมรก็ฐานแตกรังเหมือนกันครับจะเห็นได้ว่าเราก็มีคลิปหลายคลิปนะที่เขมรต้องเดินกระซุกกระเซกลับฐานไปกลับแบบฝั่งเขมรไปซึ่งก็ยังมีอีกหนึ่งรายงานล่าสุดในพื้นที่เลยครับก็ตอนนี้ณขณะนี้เนี่ยแนวรบทั้งอุบลสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์สระแก้วจันทบุรีตราดสู้รบกันอย่างหนักหน่วงโดยฝ่ายไทยเราครับก็มีการซันโวปืนใหญ่ปืนคอปืนกลปืนยาวทุกปืนถล่มต่อตำแหน่งกัมพูชาอย่างต่อเนื่องซึ่งทำเอาเสียงดังเนี่ยสะเทือนไกลหลายสิบกิโลเมตรขณะที่นาวิกเองครับก็ยังเร่งยึดบ้านสามหลังเอาไว้อยู่ที่เราเหมือนเป็นรองเขมรกับยุทธศาสตร์พื้นที่นะครับก็คงต้องรออัปเดตติดตามกันส่วนอีกหนึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับจรวด พี เอส แอล ศูนย์สาม ของเขมรครับตอนนี้กองทัพก็บอกมาแล้วว่าจะไม่รีรอนะถ้าเกิดว่าพบเห็นจะจัดการทันทีหลังจากมีข่าวเคลื่อนย้ายมาที่จังหวัดพระวิหารของเขมรเองแต่ว่ายังไม่ยืนยันและก็จะไม่ปล่อยให้กัมพูชานั้นเปิดปฏิบัติการก่อนอย่างแน่นอนทางกองทัพอากาศเนี่ยยืนยันมาแล้วนะครับว่าเรามียุทโธปกรณ์พร้อมโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำและสรุปสถานการณ์โดยรวมคือการปะทะกันตลอดหกวันที่ผ่านมาครับกองทัพไทยเราสะดูดีสละชีพไปแล้วสิบห้านายครับโดยสี่นายล่าสุดก็สละชีพที่เนินหกเจ็ดเจ็ดช่องงานม้าในวันนี้เองและก็บาดเจ็บทั้งสิ้นสองร้อยเจ็ดสิบนายรวมไปถึงพลเรือนของไทยเราด้วยครับที่เขมรมีการยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ลงมาในพื้นที่พลเรือนอ่ะอันนี้ก็เป็นการอัปเดตเรื่องราวล่าสุดแต่ว่ายังไม่สรุปนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมก็จะทำการสรุปเหตุการณ์ตลอดทั้งวันเลยของทัพไทยเราที่ประจันหน้ากับเขมรในวันนี้และมาปิดท้ายกับอีกเรื่องนึงครับก็คืออันวานายกของมาเลเซียนั้นเรียกว่าเป็นใครไม่รู้ครับมาสั่งให้เราว่าสี่ทุ่มวันนี้ต้องหยุดยิงนะจะมีผู้ตรวจการดาวเทียมเข้าจับตาในพื้นที่ซึ่งฮุนมาเน็ตเนี่ยนายกของกัมพูชาลูกชายของฮุนเซนครับก็โพสต์ข้อความตอบรับอย่างทันท่วงทีและก็ยินดีทำตามข้อตกลงที่หยุดยิงสี่ทุ่มคืนนี้แต่อันวาอาจจะเข้าใจผิดนะครับเป็นใครครับมาบอกให้เราหยุดยิงโดยนายกอนุทินนั้นก็บอกว่าไม่มีการเจรจากันในพื้นที่ตรงนี้นะและก็ยังไม่ถึงเวลาเพราะว่าเขมรมีการยิงพลเรือนของไทยเราจะไปหยุดยิงได้ยังไงคือเหมือนตอนนี้เนี่ยฝั่งเขมรกระสุนคลังหมดหรือเปล่านะครับจึงทำเนียนอีกรอบว่าเฮ้ยพอเลยนะฉันฉันพอแล้วไม่อยากรบกับไทยต่อแล้วก็เลยบอกอันวาอันวาก็เลยมาโพสต์ซะเลยแล้วเป็นใครครับเป็นใครที่จะมาบอกเราสั่งเราได้ถึงขนาดนี้ก็ต้องรออัปเดตกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วสี่ทุ่มวันนี้จะมีการหยุดยิงหรือเปล่าคงต้องรอติดตามกันอย่างต่อเนื่องแต่ผมเชื่อว่าไม่น่าจะหยุดนะเราต้องกำจัดภัยคุกคามให้เสร็จสิ้นทั้งโซนทะเลโซนบกคือเอาให้หมดไม่ว่าจะเป็นทัพภาคหนึ่งทัพภาคสองหรือว่ากองทัพเรือจัดการเขมรให้เด็ดขาดก่อนครับถึงจะหยุดได้รอบนี้ถือว่าเป็นโอกาสอันดีแล้วหลังจากนี้เนี่ยอาจจะมีโอกาสยากไปจนถึงสิบปีเลยก็ได้ที่จะมีการปะทะกันก็ต้องเฝ้าระวังและอัปเดตไปด้วยกันนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย